มาดื่มกาแฟค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ It was French. No, very cold.
Here inside.
No. ต้นไม้สวยไหมคะ ดื่มกาแฟ สวัสดีค่ะ พักดื่มกาแฟนะคะ ยามเช้า Eight o'clock in morning. Just drink coffee. พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดื่มกาแฟด้วยกัน หนาวหนาวยามเช้า ทำงานพักเที่ยงไม่มีเวลาเลย ขึ้นขึ้นทิ้งไว้ ขอบคุณจ้า เสียงเพื่อนร่วมงานอีกห้องหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องจอด ไม่ต้องจอด เดี๋ยวพี่ก็ลงแล้ว ไม่ต้องจอดเด้อ อีกสองสามนาทีก็ลงแล้วค่ะ เพราะว่าต้องไปทำงาน มีธุระก็ทำเลยค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆ ขึ้นแค่ช่วงพักแป๊บเดียวค่ะ พักสิบห้านาที เดี๋ยวก็ต้องเอ่อไปทำงานอีกแล้ว เดี๋ยวตอนตอนสิบโมงค่อย ตอนสิบโมงที่นี่ สิบโมงที่นี่ก็ประมาณกี่โมงสิบเอ็ดเที่ยงบ่าย บ่ายโมงบ่ายสอง บ่ายสองโมง เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นอีกสิบ สิบกว่านาที เก็บเวลาไปแม่หมีสวัสดีจ้า <laughs> มาไวไปไว <laughs> ไม่ได้ขึ้นนาน ไม่ได้ขึ้นนาน แม่หมีก็หวัดดีน้อง เอ่อ น้องเปิ้ลนะคะ แต่ก็ลงแล้ว อีกนาทีสองนาที เปล่า <laughs> พี่ผ่านแล้ว พี่ผ่านแล้ว ก็เก็บ เก็บเหรียญทีละเซนสองเซนไป <laughs> ไม่อ่ะ พี่ไม่ขึ้น เพราะว่าไม่มีเวลา พี่ผ่านแล้ว ผ่านนานแล้ว เงินเดือนได้กินยาก <laughs> แต่ที่นี่สิ้นเดือนก็ได้ที่นี่สิ้นเดือนก็ได้นะ <laughs> แต่ทำงาน <laughs> ทำงานของพี่ยูนี่โอ้สิ้นเดือน บางทียังไม่ขึ้นเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้วค่ะ ไม่ถึงสิบห้าแม่หมีน้องเปิ้ลสวัสดีนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ Thank you to everyone. อ้าวขึ้นแบบนี้ โอ้ทำไมมัน มาทางนี้เนาะ